บริษัทเราจะต้องมี Purpose ที่ชัดเจน มีวัฒนธรรมองค์กรที่ดี แล้วก็ยึด ESG เป็นหลักในการที่จะทำงาน ตัวนี้ก็เป็นตัวที่นำบ้านปูเข้ามาสู่ความสำเร็จ สวัสดีค่ะ พี่สมฤดี ชัยมงคลนะคะ ปัจจุบันนี้พี่เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารอยู่ที่บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนนะคะ ด้วยความที่บ้านปูเนี่ยเติบโตมาจาก การเป็นบริษัทที่ผลิตพลังงานแบบ fossil fuel เพราะฉะนั้นในปี 2014 เราเห็น megatrend ของพลังงานต้องเป็นพลังงานสะอาด เราก็เลยตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องเป็นผู้นำในการ transform เพื่อผลิตพลังงานให้เป็นพลังงานที่ยั่งยืน ข้อที่ 1 ต้องอยู่บนหลักของความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็คือ eco-friendly principle ข้อที่ 2 ต้องอยู่บนหลักของความมั่นคง การที่จะส่งต่อพลังงานให้กับลูกค้าเนี่ยจะต้องมีความมั่นคงทางด้านพลังงาน แล้วก็ตัวที่3เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้อง apply ไปในแต่ละภาคภูมิภาคแต่ละธุรกิจนะคะ ก็คือเรื่องของ affordability นะคะ ก็คือเป็น affordable principle หมายความว่าราคาพลังงานเนี่ยจะต้องเป็นราคาที่เหมาะสมนะคะ ดังนั้นเราต้องมาสร้างความสมดุลว่า จะทำงานพลังงานให้เป็นพลังงานยั่งยืนเนี่ยสะอาดด้วยมั่นคงด้วย แล้วก็ราคาที่เหมาะสมด้วย เราจะทำได้อย่างไร บ้านปูก็เลยตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะเป็นผู้นำในการเปลี่ยนผ่านพลังงานให้เป็นพลังงานที่ยั่งยืน โดยใช้กลยุทธ์ Greener Smarter บ้านปู Next เนี่ยเป็นบริษัทที่ เปิดกว้างต้อนรับสตาร์ทอัพทั้งหมดนะคะสตาร์ทอัพในกลุ่มพลังงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพเรื่องของการวิเคราะห์พลังงาน การบริหารพลังงาน ก็ Energy Analysis Energy Management นะคะแล้วก็รวบรวมเข้ามาอยู่ใน ระบบนิเวศทางธุรกิจของบ้านปู Next ทั้งหมดเลย จนทำให้บ้านปู Next ปัจจุบันนี้เนี่ย เรามี Smart Energy Solution of the Future ที่จะส่งต่อให้กับลูกค้าได้ Smart Energy Solution of the Future ก็คือเริ่มจากการที่เราเข้าไปวิเคราะห์ แล้วก็บริหารการใช้พลังงานให้กับลูกค้า แล้วเราก็จะดูว่าลูกค้าควรจะติดตั้งพลังงานสะอาดแบบไหน เป็น solar roof จากหลังคา หรือว่าเป็นโซล่าลอยน้ำ ถ้าหากว่าลูกค้ามีพื้นที่ บ้านปูก็มีบริษัทแบตเตอรี่คือ Dura Power ที่เราสามารถที่จะผลิตแบตเตอรี่เป็นแบบ Stationary แบบกักเก็บขนาดใหญ่ได้เลย ซึ่งเราก็ทำเป็น เราเรียกว่า Microgrid นะคะ ในครั้งหนึ่งก่อนโควิดเนี่ยในงาน Big Mountain Concert เนี่ยเราได้นำ Microgrid ของเราเนี่ย ไปใช้ในคอนเสิร์ต1เวที เวทีนั้นก็เป็น Green Concert ลูกค้าที่ต้องการระบบ Microgrid ต้องการแบบ Off Grid เราก็สามารถที่จะเสนอ Smart Storage ให้กับลูกค้าได้นะคะ ด้วยความเป็นธุรกิจพลังงานเนี่ยมันเคลื่อนไหวตลอดเวลาก็คือ dynamic มาก อยู่เฉยๆไม่ได้เลย เวลาที่เขามีสัมมนาระดับโลกต่างๆเนี่ยเราต้องมีการเข้าไปฟัง เราต้องเข้าไปเป็นสมาชิกในสถาบันอะไรต่างๆ ตรงนั้นเนี่ยเราก็จะได้ยินได้ฟังว่า ทิศทางมันจะเป็นยังไง จนเรามาสรุปว่าทิศทางที่มันจะไปแน่นอนเนี่ยเรื่องของโลกร้อนจะมาแรงมากนะคะ ทิศทางของเรื่องพลังงานสะอาดจะมาแรงมาก ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราได้รับข้อมูลแบบนี้เราก็ต้องกลับมาเตรียมแผนงานของเรา บ้านปูเราทำ long term strategic plan เนี่ย เป็นระยะเวลา 5 ปีนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนโดยที่กำหนดว่าใน 5 ปีเราจะตั้งเป้าหมายยังไง ตัวที่ 1 เลยเนี่ยคือพนักงานบ้านปูก่อนนะคะที่ทำให้ success ได้ถึงตรงนี้ จากการที่เราสร้างผู้นำอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากคนแล้วเนี่ยควบคู่มาด้วยก็คือวัฒนธรรมองค์กร ก็คือตัวบ้านปูฮาร์ทแล้วก็ตัวที่ 3 ก็คือเรื่องของโมเดลที่เราใช้การบริหารเนี่ยค่ะเราเป็นโมเดลที่เป็นเรียกว่า empowerment model ดังนั้นถ้ามองแข็งแรงจากภายในก่อนเนี่ยก็คือคนบ้านปู วัฒนธรรมองค์กรบ้านปู และ empowerment model ของบ้านปูที่เป็น organization ของเรา 3 ตัวนี้เป็นตัวที่แข็งแรงที่ 1 เลยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปตามความฝันได้นะตัวที่ 2 ถัดมาเนี่ยก็คือเรื่องของการ ไปกับเทรนด์ของโลกนะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยต้องทำบริษัทให้เป็น conscious company หมายความว่าบริษัทเราจะต้องมี purpose ที่ชัดเจน มีวัฒนธรรมองค์กรที่ดี แล้วก็ยึด ESG เป็นหลักในการที่จะทำงาน จะต้องนึกถึงสิ่งแวดล้อม นึกถึงสังคม แล้วก็นึกถึง บรรษัทภิบาลเอาไว้ตลอดใช้เป็น ESG นำ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่นำบ้านปูเข้ามาสู่ความสำเร็จ